จริงๆมันไม่ใช่นโยบายทางด้านสุขภาพหรือ healthy city อย่างเดียวนะคะคือเวลาพูด healthy city เนี่ยต้องคุยกันก่อนว่าสุขภาพเรื่องหนึ่งมันจะมีสุขภาวะ และจริงๆคนเราจะสุขภาพดีสุขภาวะดีนั่นหมายความว่าสุขภาพจิตก็ต้องดีด้วย ดังนั้นจริงๆเวลาเราพูดเรื่อง healthy city หรือเมืองที่มันถ้าเอาคำพูดท่านผู้ว่าคือเมืองที่น่าอยู่ เมืองที่น่าอยู่มันก็สุขภาพดีนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเมืองที่สุขภาพดีก็โอ้โหหมายความหลายอย่างมาก คือถนนหนทางเดินได้นี่อย่างที่สสส support ในวันนี้ที่เป็นการจัดงานนะคะ จริงๆ session นี้เขาล็อกไว้ว่าเป็น public space walkable space หรือว่าเป็น space ที่ inclusive space เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานของมันคือการทำให้พื้นที่สาธารณะหรือพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครเนี่ยเข้าถึงได้โดยทุกกลุ่มไม่ว่าจะมาออกกำลังกายเดินไปทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งว่าเราก็จะมีเขาเรียกอะไรนะเศรษฐกิจพื้นที่ที่อยู่โดยข้างของแต่ละย่านแต่ละเมือง ทางนี้ก็ต้องหมายความถึงอากาศที่ไม่ร้อนจนเกินไปนัก ฝุ่นที่ไม่เยอะจนเกินไปนัก แล้วก็การจราจรที่มันไม่ได้มาเบียดบังพื้นที่ที่เราซึ่งอยากจะเดินสามารถจะเดินได้ เพราะฉะนั้นถ้ารวมหมดทุกอย่างนี้ค่ะก็เป็นจุดมุ่งหมายที่เวลาถามว่าสุขภาพดีมันเกี่ยวข้องกับการใช้พื้นที่ยังไงก็เกี่ยวหมด เพราะจะสังเกตว่ามันลิงก์มันจะเชื่อมไปกับว่าพื้นที่ต้องปลอดภัยไม่งั้นใครจะเดินกรุงเทพมหานครใช่ว่าเลิกงานตอนฟ้าสว่างได้ที่ไหน มีคนที่ทำงานตอนกลางคืนเพราะนั้นมันก็ต้องปลอดภัย เศรษฐกิจก็ต้องมาในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูเรื่องของการที่ทำให้พื้นที่เหล่านี้ support สุขภาพ แล้วก็ต้องทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาโดยรวม ยังไม่นับรวมว่าเราก็ต้องบริหารจัดการบริการหลาย ๆ อย่างไฟส่องสว่างอากาศให้มันดี จริง ๆ มันก็เชื่อมกันหมดเลยค่ะทั้ง 9 ด้านคงแยกกันไม่ได้หรอกแต่ว่าโอเคสำหรับงานวันนี้โดยเฉพาะจุดเน้นของสสสจริง ๆ ไม่ใช่เฉพาะงานวันนี้นะคะตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาทำงานปีครึ่งแล้วเนี่ยคือเจอสสสไม่มีเดือนไหนไม่เจอสสสใช้คำพูดเลยนี่นะนี่เลย บางอาทิตย์อะเจอวันเว้นวันจนเบื่อกันไปเลย แล้วก็ถามว่าทำไมสสสถึงต้อง support เราคือ สองสามเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยเขามี funding แน่นอนละ แล้วเขาก็สามารถที่จะรวบรวมคนที่เป็นทุกกลุ่มให้เราได้ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ ภาคเครือข่ายประชาชน ประชาสังคม รัฐอื่น ๆ หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยหน่วยงานองค์กรระหว่างประเทศหรือคนที่มีไอเดียค่ะมา ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยที่ต้องอาศัยเขาเป็นอย่างมากเลยคือ อาจารย์ชอบเชื่อว่าคนอื่นเขามีรสนิยม เขามีมุมมองเขามีตาบางอย่างที่รัฐอย่างเราอาจจะแบบคือเราวุ่นวายอะงานเราเยอะบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นเพราะนั้นเราได้รสนิยมเข้ามา พูดกันตรงๆก็ใช้งานเขาแหละค่ะแล้วก็ให้เขาช่วยออกแบบให้เขาช่วยคิดให้มันก็ทำให้มันเพิ่มความหลากหลายแล้วก็เพิ่มสีสันและอย่างน้อยที่สุดเขาก็เป็นกระบอกเสียงของภาคประชาชนที่รวมๆกลุ่มกันมาด้วยก็ พูดง่ายๆเราทำงานง่ายขึ้นก็ประมาณนี้ถ้าเห็นเนี่ยจริงๆวันนี้เราอยู่ท่ามกลางสวนอยู่แล้วนะสวนเบญเอาสวนเบญก่อนเป็นที่ตั้งไม่ว่าเรามีหลายเบญเนาะ <laughs> ก็แทบจะทุกเบญแหละก็คือจะเห็นต้นไม้มันมีอยู่แล้วแหละอันนี้ยังไงต้นไม้ก็มีอยู่ในสวนแต่เราจะเห็นว่าต้นไม้มันถูกออกแบบมากขึ้น ล็อกนี้เล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ด้วยนอกจากความเขียวเราเริ่ม concern ในเรื่องคือถ้าเห็นการปลูกต้นไม้1 ล้านต้นที่ผู้ว่าอยากได้เนี่ยตอนนี้เราปลูกได้ 600,000 ก็ไม่ใช่ปลูก random นะไม่ได้ปลูกสุ่มนะคิดว่าพื้นที่ตรงไหนปลูกอะไรคิดแม้กระทั่งว่าต้นไม้ดูดฝุ่นต้นไม้ที่มีใบขนาดนึงแล้วก็อย่าร่วงเยอะมากเพิ่มต้นไม้ไปเยอะๆสงสารพี่ๆรักษาความสะอาดแล้วบางพื้นที่เราเข้าไปปลูกเราต้องการร่มเนี่ยมันก็รดน้ำดูแลยากอันนี้ก็จะต้องคิดเรื่องพวกนี้แต่ทีเนี้ยอยากจะชี้ให้เห็นงี้ไม่ใช่ที่เขียวมากขึ้นเมื่อกี้ที่ถามตัวเลขขอโทษทีอาจารย์จำได้แค่
อืม
Pocket Park แล้วก็ Park ที่เราทำขึ้นที่เป็นสวนขนาด55 ที่แล้วตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเราตั้งหลักไว้200กว่ามั้งถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะคะแล้วก็แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เห็น
อืม
สวนมันไม่ได้เป็นแค่สวนแล้วตอนนี้คนมาออกกำลังกายใช้พื้นที่นั่นคือเราทำพื้นที่ไว้ให้ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครกำลังจะจัดเครื่อง AED ลงประจำสวนให้ถี่ขึ้นมากขึ้นถามว่าทำไมก็อย่างที่เราทราบกันตอนนี้คนที่มีปัญหาที่ต้องการความเร่งด่วนพวกนี้
อืม
ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุเนาะคนมาออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จัดความปลอดภัยให้ไฟส่องสว่าง ที่สำคัญเราทำให้สวนกลายเป็นพื้นที่สำหรับครอบครัวและกิจกรรมอื่นด้วยก็คือเห็นมีดนตรี
อืม
เรามีน้ำพุเรามีเทศกาลเรามีพูดง่ายๆเขาเรียกทำไมทำพื้นที่ให้สนุกใช้คำพูดนี้ก็แล้วกันให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่สวนมันคือพื้นที่ที่มาทำกิจกรรมร่วมกันได้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการจัดประชุมสสสโลกนะครับเป็นเครือข่ายของประเทศที่มีองค์กรอย่างเช่นสสสนะครับในการทำงานสร้างเสริมสุขภาพนะครับนะฮะเราได้มีการ discuss ในเชิงวิชาการและเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับแต่วันนี้ครับเราอยากให้เห็นพื้นที่จริงนะครับการทำงานที่จะถ่ายจากองค์ความรู้นโยบายเนี่ยมาให้เห็นพื้นที่นะครับพาผู้เข้าร่วมประชุมเขามาดูนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าสุขภาพเนี่ยมันมาจากภายในเป็นอันดับสำคัญนะครับแต่ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับเราอยากเห็นเมืองที่ดีสุขภาพนะครับเส้นทางเดินนะครับหรือสวนสาธารณะกทมนี่นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่จะ นำเอาความรู้วิชาการที่มีนะครับพัฒนาสู่นโยบายแล้วก็กระจายให้เห็นทุกพื้นที่มีนโยบายใหม่ๆมี innovation ออกมานะครับแล้วมีผู้ได้รับผลประโยชน์นะฮะเพราะว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยเราไม่ได้ทำไปที่อยู่ดีก็คิดขึ้นมามันมาจากการรับฟังเสียงประชาชนทุกคนมีส่วนได้ให้ไอเดียได้ shape แล้วก็สุดท้ายนำไปสู่การใช้จริงอันนี้คือสิ่งที่เรามาดูแล้วก็พาแขกต่างชาตินะฮะและที่สำคัญคนไทยได้ประโยชน์นะฮะว่าจาก สถานที่จริงทำจริงเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วยังได้เห็นทิศทางในอนาคตด้วยนะครับว่าการที่จะขับเคลื่อนนโยบายภาพใหญ่มันมีทั้ง การต้อง engage คนนะฮะมีความร่วมมือจากเชิงวิชาการจากมหาวิทยาลัยนักวิชาการนะครับประชาชนโดยรอบนะฮะแล้วก็ การ ติดตามประเมินผลนี่ก็สำคัญนะฮะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นการรวบรวมองค์ความรู้นะครับที่จะทำต่อในอนาคตเราก็ไม่ได้ตั้งเป้าจำนวนนะครับเราตั้งเชิงคุณภาพให้เห็นเป็นโมเดล development นี่คือตัวอย่างของการขับเคลื่อนนะครับและอย่างนั้นเนี่ยตัวอย่างนี้ก็ถูกกระจายต่อโดยองค์กรที่เป็นเจ้าภาพหลักนะฮะจะเห็นว่าหลายๆจังหวัดตอนนี้นะเขาก็มีไอเดียในการที่จะวางแผนในจังหวัดเลยนะฮะว่าจะมีสวนตรงไหนมีเส้นทางเดินพัฒนาทั้งทางเดินยังไงนะครับโดยที่ใช้กทมเองนี่ก็เป็นต้นแบบแนวคิดนะครับในกระจายต่อก็จะเห็นหลายๆจังหวัดที่มานะอย่างเช่นร้อยเอ็ดภูเก็ตนะครับเชียงรายต่างๆเนี่ยตอนนี้พัฒนาขึ้นไปถ้าเราเข้าไปชมจะเห็นว่ามีความแปลกตาขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเมืองที่ทุกคนเข้ามาใช้ชีวิตได้นะครับคนพื้นถิ่นก็ได้ประโยชน์คนที่จะไปท่องเที่ยวก็ได้ประโยชน์เศรษฐกิจก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นครับครับจริงๆก็มาจากแนวคิดของกทมนะครับที่จัดการทั้งหมดนะครับวันนี้
ช่วยตอบจริงๆคำถามเมื่อกี้
ใช่แล้วเรา
ที่ถามว่าต้องมีกี่พื้นที่หรืออะไรอ่ะ fix จำนวนก็ดีด้วยเหตุผลหนึ่งนะคะคือทางสสสกับเราอ่ะชอบเห็นมาตรการหรือนโยบายที่มาจากการทำข้อมูลทั้งจากการรับฟังเสียงภาคสาธารณะแล้วก็ฟังภาควิชาการเพราะฉะนั้นพอคำนวณพื้นที่คำนวณการใช้สอยประโยชน์คำนวณว่าพื้นที่ไหนเหมาะมันจะได้คำตอบแบบนึงเป็นตัวเลขหรืออาจจะเป็นโมเดลหนึ่งแต่พอเราทำไปจริงๆเนี่ยในท้ายที่สุดน่ะถ้าเราจะทำพื้นที่ให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของแล้วรู้สึกว่ามันเดินได้แล้วมันเป็นมิตรน่ะมันคือต้องไม่ไปบังคับมันต้องทำให้พื้นที่เหล่านี้ง่ายหน้าบ้านก็เป็นได้ถ้าอยากจะเป็นไอ้ต้นไม้ไม่กี่ต้นที่ในบ้านก็เป็นได้เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดมันคงวิ่งมาชนกันนะคะระหว่างวิจัย
ใช่
research ข้อมูลประชาชนที่บอกเรากับการที่เราช่วยอำนวยความสะดวกให้เพราะฉะนั้นมันคงไม่แข็งขืนมากหรอกแล้วก็ที่เลือกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่คนเข้าถึงมากที่สุดแล้วก็ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่พัฒนาได้
อืม
บางครั้งเวลาเราทำเนี่ยเราทำให้คนเห็นแล้วคนใจกลางเมืองเนี่ยอาจจะรู้สึกลำบากสุดอะเพราะว่าคนใจกลางเมืองบางทีก็ชีวิตเร่งรีบเนาะบางทีก็ไม่ได้เห็นพื้นที่สีเขียวไม่ได้เห็นอะไรที่มันเป็นเชื่อมโยงเห็นอย่างเงี้ยมันช่วยเรื่องของการที่ ให้ประชาชนเชื่อว่ามันทำได้ประชาชนจะได้ช่วยเราทำใช้คำพูดนี้เนาะ
อืมใช่ ใช่ <laughs> จริงๆแล้วบางคนพอพูดถึงพื้นที่นึกถึงพื้นที่เป็นที่ตั้งแต่พื้นที่ตั้งเนี่ยเป็นส่วนเดียวเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วคือการมีส่วนร่วมของประชาชนอันเนี้ยดีที่สุดนะครับในการที่เขาสะท้อนว่าเขาต้องการอะไรพอหลังจากนั้นเนี่ยมีการวางแผนดูจะเอาข้อมูลมาศึกษาแล้วก็ออกแบบกันแต่ออกแบบเนี่ยเราก็ฟังเสียงให้เข้ามาช่วยกันปรับปรุงพัฒนานะครับเพื่อที่ใช้ ใช้ได้จริงนะครับพอทำเสร็จแล้วมีคนมาใช้ได้ใช้ประโยชน์อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางการทำงานต่อไปนี้เนี่ยเราจะไม่ใช่อยู่ดีเราคิดแล้วก็ทำมันจะมีการฟังเสียงตลอดเส้นทางนะครับแล้วก็ พยายามหาโมเดลใหม่ๆออกมานะครับเราก็คงดูถึงวิถีชีวิตสมัยใหม่นะครับในกทมเนี่ยมีเขาเรียกขนส่งสาธารณะหลายแบบนะครับเราเลือกให้เขาดูให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันสามารถที่จะลิงก์กันได้เลยว่าเชื่อมโยงทั้ง รถไฟฟ้าใต้ดินบนดินนะครับสวนสาธารณะ สถานที่ประชุมนะครับแล้วก็การสามารถที่จะเดินเชื่อมไปถนนต่างๆเนี่ยฮะซึ่งจะเป็นภาพของการเห็นว่าเมืองเดินได้เมืองเดินดีมันเป็นได้จริงนะครับเราพยายามจะเชื่อมคนกับสถานที่นะครับไม่ใช่เชื่อมรถกับสถานที่นะคนยังไงให้ได้ใช้ประโยชน์ได้เดินได้อะไรเนี่ยซึ่งประโยชน์ไม่ได้หลายทางแน่ๆสุขภาพดีแน่ๆอันที่สองคือเศรษฐกิจที่ได้แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ได้ด้วยแล้วก็ที่มันแสดงให้เห็นถึงการวางแผนแบบเป็นระบบนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องชื่นชมทางกทมและก็รัฐบาลที่พยายามที่จะขยายโมเดลแนวคิดนี้ออกไปให้กว้างขวางขึ้นครับ